ค่ะ ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นวันชาติของคนญี่ปุ่นค่ะ ก็คนเยอะเหมือนเดิมนะคะ กลับมารอบนี้เป็นวันจันทร์ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคน คนเยอะมากกว่าเดิมค่ะ เพิ่งรู้จากเพื่อนเมื่อเช้านี้ วันนี้นะคะ เป็นวันหยุดยาวช่วงเป็นวันชาติของเขา คนก็เลยน่าจะนิยมมาไหว้พระขอพรค่ะค่ะที่แล้วเราไม่ได้ไหว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปไหว้พระขอพรกันข้างในนะคะ ด้านในค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงหน้าวัดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระขอพรกันค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลย ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ
ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ ได้ธูปแล้วนะคะ ธูปที่นี่จะเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปจุดแล้วก็ไหว้อธิษฐานขอพรกัน จริงๆต้องบอกว่าวัดที่ญี่ปุ่นนะคะ เคยมาเมื่อหลายปีมาแล้วก็ในแต่ละที่ก็คือศักดิ์สิทธิ์มากๆหมดเลย แล้วก็ที่นี่เป็นวัดใจกลางโตเกียว คิดว่าน่าจะคนญี่ปุ่นเองน่าจะศรัทธามากเลยนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วมาก็คนแน่นมากเลย วันนี้ก็ยังคนแน่นเหมือนเดิม เขาก็คงมีความเชื่อคล้ายๆบ้านเราอะค่ะ เวลาที่เป็นวันประจำปีหรือวันประจำชาติวันนี้ก็น่าจะเป็นวันประจำปีที่เป็นเทศกาลใหญ่ ๆ ที่เขาเหมือนมาท่องเที่ยวไหว้พระขอพรกันนะคะ ก็คนก็ไม่ได้น้อยลงเลยจากวันแรกที่เรามา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขามากราบสักการะอะไรกันที่วัดนี้นะคะ ไปดูข้างในกันค่ะ นี้นะคะก็เป็นจุดบูชาวัตถุมงคลค่ะแน่นอนค่ะเราก็ต้องบูชานะคะวัตถุมงคลกลับไปนะคะที่บ้านของเราค่ะจริงๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีวัตถุมงคลแค่ไม่กี่อย่างเองจะมีถุงอันนี้นะคะที่บอกว่าเป็นถุงที่เอาไว้ใส่ในกระเป๋าตังค์เราก็จะมีเป็นกำไลค่ะอันนี้มาหลายเมืองแล้วก็จะมีแบบนี้เยอะมากแล้วก็อีกอันนึงที่เราเคยบูชากันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะก็คือเป็นตัวถุงโชคดีที่เราอยากได้เรื่องอะไรเขาก็ให้เราเลือกว่าเราจะเอาเป็นเวอร์ชันอันไหนอย่างอันนี้เป็นถุงเพื่อสุขภาพอันนี้ก็ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นเน้นสุขภาพเนาะเพราะว่าเขาน่าจะเป็นเมืองที่ประสบภัยพิบัติตลอดเวลาก็คงจะมีความระมัดระวังตัวเองสูงมากไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินการมาไหว้พระขอพรก็ยังไม่ได้มุ่งเน้นความร่ำรวยเหมือนบ้านเราเลยนะเนี่ยดูสิแต่ละอันก็คือไม่ได้มีแบบเรื่องเงินเงินทองทองเลยคิดว่าวัฒนธรรมของคนที่นี่นะคะก็น่าจะแตกต่างจากบ้านเราพอสมควรเลยที่เราอยู่ในประเทศไทยค่ะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะคะอย่างประเทศนี้ก็ทุกๆก้าวที่เราไปเนี่ยจะเห็นว่าเขาระมัดระวังตัวเองมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เรามาบูชาวัตถุมงคลสายสุขภาพดีกลับไปกันนะคะว่าเราเอาไปบูชาแล้วเราจะได้กลับมาใหม่ในปีหน้านะคะเพื่อขอพรในเทศกาล Golden Week แบบนี้ค่ะไม่แพงเลยอันละ500 1,000แล้วก็อันนี้มีลูกกระพวนด้วย ดีเนาะเดี๋ยวเราทำบุญเข้าวัดเราก็ให้ บูชาไปอย่างละอัน